กินไปเลยไม่กลัวอ้วนค่ะ เพราะว่าเรามี โซยู อ้วนเมื่อไหร่ก็ฟาดโซยูแค่นั้นค่ะ ทานแทนมื้ออาหารที่ไม่สำคัญของเรา อันนี้คือวิธีของแตนนะ ส่วนใครที่มีวิธีไหนที่เด็ดกว่าแตนเอามาฟาดกันค่ะแต่โซยูเอาอยู่ค่ะ
ทั้งชากาแฟแล้วก็โกโก้
ดีอ่ะ ก็อีก ผอมแล้วเรากินได้อ้วนเมื่อไหร่ก็ฟาดอีก ฟาดโซยูอีก
ต่ออีกอัน